สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวสตอสวัสดีกันจากฝรั่งเศสเมืองเซนต์มารีเลอแพนเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้โอ้ยโอ้ย วันนี้เราจะมาโชว์ความเปิ่นของสาวสตอกันค่ะ อุ้ยหนาว ความเปิ่นของสาวสตอที่ว่าก็คือ เอ่อ เหมือนเถียงกันไปเถียงกันมากับ OFII ค่ะทุกคนว่าทำไมฉันไม่ได้เอกสาร ทำไมฉันไม่ได้โดนเรียกไปสัมภาษณ์ ทำไมฉันไม่ได้โดนเรียกไป test ภาษาเหมือนคนอื่นๆเขานะคะ อวดรู้ค่ะทุกคน เอาง่ายๆคืออวดรู้ เพราะว่าคิดว่าตัวเองมาวีซ่าระยะยาว ต้องทำขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ตามที่ได้ข้อมูลมานะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้ detail ไม่ได้รู้ ว่าแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเราอ่านข้อมูลมา เยอะ แล้วก็ไปแอบสิงอยู่ในกลุ่มกลุ่มแฟนเพจ สะใภ้ฝรั่งเศส ในในในกลุ่มด้วยนะคะ ก็เลยอ่านอ่านมาเยอะ อ่านข้อมูลมาเยอะ ก็คิดว่ามันควรจะเป็นอย่างที่เราเข้าใจ แต่สุดท้ายแล้ว มันมีข้อมูลปลีกย่อยกว่านั้นอีกค่ะ มันมีละเอียดกว่านั้นอีกก็คือเอ่อแตกต่างกันอีกสำหรับวีซ่าระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นติดตามสามี วีซ่าทำงาน วีซ่านักเรียน หรือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ค่ะว่าสาวสตอจะโชว์ความเปิ่นยังไง แล้วก็ความแตกต่างของวีซ่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขอไปดื่มกาแฟก่อนนะ เพราะว่าหนาวมากเลยค่ะ หนาวค่ะ ต้องค่ะ ต้องมาอยู่ข้างเตาผิงเพราะว่าหนาวมาก มุมเดิมนะคะทุกคน ไม่เปลี่ยนไม่เฟกไม่อะไรเลยนะคะ ออกข้างหลังก็เป็นรองเท้าใช้ขึ้นข้างบนขึ้นชั้นสองนะคะ ก็ไม่เฟกเหมือนกันค่ะ มีอะไรอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ ไม่เปลี่ยนไม่มูฟนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะเรียวๆเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้สาวสตอเปิดคลิปกันในบ้านนะคะทุกคน เนื่องจากว่า ข้างนอกอากาศหนาวมากค่ะทุกคน เมื่อคืนมีหิมะอีกแล้วนะคะ ไม่เจอกันกับน้องหิมะประมาณสองอาทิตย์ วันนี้เมื่อคืนนี้กลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วจะเยอะกว่า รอบนี้แค่นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าหนาวมากค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าสาวสตอป่วยนิดหน่อยนะคะ เป็นหวัดนิดหน่อยก็เลยหนาวเป็นกว่าปกติค่ะทุกคน รอให้มีแดดออกอีกหน่อยนะ เดี๋ยวสาวสตอจะไปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะทุกคน วันนี้ก็มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆค่ะ สาวสตอมีเรื่องเปิ่นๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะทุกคน เรื่องเปิ่นๆที่สาวสตอพูดถึงนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเหมือนที่เคยพูดก่อนคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ สาวสตอมาฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะยาวไทยดีนะคะทุกคน เป็นวีซ่าท่องเที่ยวระยะยาวหนึ่งปีค่ะ แล้วก็มาถึงสำหรับวีซ่าระยะยาวนะคะ ต้องเอ่อแจ้งกับทาง OFII ที่นี่นะคะ ต้องลงทะเบียนค่ะทุกคน หลังจากลงทะเบียนเสร็จก็จะต้อง ทั่วๆไปเลยนะคะ จะต้อง <coughs> จะต้องมีการตรวจสุขภาพ ตรวจปอด ตรวจหลายๆอย่างนะคะ ว่ามีเชื้อมีพาหะอะไรมาหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็จะต้องไปเรียนภาษาสำหรับที่คนที่อยู่ฝรั่งเศสระยะยาวนะคะ แต่มีข้อแม้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่า สาวสตอ มาวีซ่าระยะยาวไทยดี แต่ว่าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนค่ะทุกคน ไม่ได้เป็นวีซ่านักเรียน ไม่ได้เป็นวีซ่าติดตามคู่สมรส หรือว่าไม่ได้เป็นวีซ่าประเภทอื่นๆที่ที่ต้องอยู่ยาวๆนะคะ เพราะว่าสาวสตอมาแบบวีซ่าท่องเที่ยว ทีนี้ความเปิ่นของสาวสตอค่ะทุกคน อันนี้ ต้องบอกเลยก่อนว่าด้วยความที่ไม่รู้ แล้วก็เนื่องจากคราวที่แล้วมาวีซ่าระยะสั้น ก็เลยไม่ทราบค่ะว่าพอเป็นวีซ่าระยะยาวเนี่ยค่ะ จะต้องเออทำขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง และวีซ่าท่องเที่ยวระยะยาวของสาวสตอต้องทำอะไรแตกต่างกับ คนที่เขามาอยู่ใช้ชีวิตที่นี่ที่ถือวีซ่าติดตามสามีหรือว่าวีซ่าทำงานหรือว่าวีซ่านักเรียนหรือเปล่านะคะ ทีนี้ความเปิ่นของสาวสตออยู่ที่อันดับแรกเลยค่ะ มาดูกันนะว่าสาวสตอเปิ่นยังไงนะคะทุกคน ความเปิ่นของสาวสตอนะคะทุกคน ความเปิ่นของสาวสตอเริ่มที่ สาวสตอได้ลงทะเบียนกับ OFII เรียบร้อยนะคะ หลังจากมาถึงฝรั่งเศสประมาณหนึ่งอาทิตย์ลงทะเบียนนะคะ มีสาวไทยที่อยู่ ฝรั่งเศสก่อนหน้านี้นะคะ บอกมาในกลุ่มอ๋อสาวสตอสิงอยู่ในกลุ่มสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะทุกคน แล้วก็มีพี่ๆในนั้นแหละค่ะ เขามาบอกขั้นตอนการเดินทางมาอยู่ฝรั่งเศสกับวีซ่าระยะยาวนะคะ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง สาวสตอก็ทำตามขั้นตอนเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ดันไปอ่านเจอข้อ บางข้อความที่บอกว่า OFII จะช้ามาถึงแล้วก็ต้องรีบลงทะเบียนเลย ไม่ต้องรอ สองสาม เดือนตามระเบียบก็ลงทะเบียนไปเลยกว่า OFII ก็จะเจอเมลเราจะถึง ขั้นลำดับของเราที่จะต้องส่งตัวไป ตรวจสุขภาพใช้เวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวสตอก็ลงทะเบียนเลยค่ะทุกคนตอนมาถึงประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็รอประมาณสองอาทิตย์กว่าๆค่ะ หลังจากลงทะเบียนไปนะคะ ก็ได้รับอีเมลจดหมาย แจ้งให้ไปตรวจสุขภาพเดือนถัดไปนะคะ แต่ของสาวสตอค่ะ ต้องโทรไปนัด โทรไปนัดกับคุณหมอเองค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องมีตรวจสุขภาพหนึ่งหนึ่งคือตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็สองก็คือพบหมอก็คือให้หมอตรวจร่างกายอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็สำหรับสาวสตอก็ได้รับจดหมาย ตรวจสุขภาพทั้งสองสองสองอย่างเรียบร้อยนะคะ โทรไปนัดวันเรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็ จำได้ว่าไปไปอ่านคอมเมนต์ในกลุ่มสะใภ้ฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ บอกว่า มันจะต้องมีจดหมายส่งตัวเราไปสัมภาษณ์เพื่อ test ภาษาแล้วก็ส่งตัวเราไปเรียน สองร้อยชั่วโมงสามร้อยชั่วโมงสี่ร้อยชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่มีพื้นฐานหรือว่ายังไม่มีพื้นฐานหรือว่าได้ภาษาแล้วก็ต้องก็ต้องไป test ค่ะทุกคนเพื่อที่จะได้รับได้รู้ระดับภาษาของเรา แล้วก็ได้ใบ cert ระดับ เอ วัน นะคะว่าใครได้ เอ วัน แล้วหรือว่าถ้ายังไม่ได้ภาษาก็ทาง OFII จะส่งไปเรียนค่ะ แล้วก็มีการสอบ เอ วัน นะคะ เพื่อที่จะใช้ เอกสารชุดนี้ในการ ทำเอกสารต่างๆ หรือว่ามีการเรียนเพิ่มเติมอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลค่ะทุกคน สำหรับสาวสตอ รอจนถึงวันนัดที่จะไปตรวจสุขภาพแล้วค่ะ ก็ยังไม่มีจดหมาย นัดให้ไปสัมภาษณ์หรือว่านัด test ภาษานะคะ ก็เลยส่งเมลค่ะ ส่งเมลเข้าไปถาม OFII ซึ่งที่นี่นะคะ ไม่สามารถเดินเข้าไป หา OFII ที่สำนักงานได้ ถ้ายังไม่ได้นัด แล้วก็ สองก็คืออ่าถ้ายัง อ่าสองก็คือเราสามารถโทรเข้าไปได้ค่ะทุกคน แต่ ไม่มีคนรับสายค่ะทุกคน สาวสตอโทรเป็นร้อยร้อยรอบเลยนะคะ ผู้ชายก็ช่วยกันโทร คือแบบโทรกันแบบหลายร้อยรอบมาก เป็นร้อยจริงๆค่ะ ไม่มีใครรับเลยค่ะทุกคน ถามว่ามีคนทำงานอยู่ไหม มีค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่า เขาจะทำไม่ไม่ค่อยรับสายอะค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยรับสาย สาวสตอก็ร้อนใจค่ะทุกคนว่า เอ๊ยยังไงนะ ตกหล่นของเราหรือเปล่า หรือว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่าในขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะ ก็ทำให้กังวลแล้วก็ส่งเมลกลับไปถามเขา เรื่อง เอกสารการสัมภาษณ์ จดหมายการสัมภาษณ์นะคะ ก็ส่งเมลเข้าไปถามประมาณ สองหรือสาม ครั้ง ห่างๆกันนะคะ ประมาณ สองสาม วันหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้รับเมลตอบกลับมาสักทีค่ะทุกคน ก็เลยอ่ะ ต้องไปนัดต้องต้องไปตรวจสุขภาพตามนัดก่อน ก็เลยโอเค เดี๋ยวไปตรวจสุขภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตามเรื่องเอกสารการอ สอบสัมภาษณ์หรือว่าการเทสภาษาอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน โอเค มาต่อกันเลยนะคะ ถึงวันนัดสัมภาษณ์ไปตรวจสุขภาพแล้วค่ะทุกคน <coughs> สาวสตอไปกับผู้ชายนะคะ ผู้ชายลางาน แล้วก็พาไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพเร็วมากค่ะทุกคน เหมือนที่บอกค่ะที่นี่ต้องนัดก่อน นัดเสร็จก็ได้คิววันที่เท่าไหร่ ช่วงกี่โมง คือที่นี่เขาจะแบบนัดคิวเป๊ะๆค่ะทุกคน สมมุติว่าวันหนึ่ง <coughs> ขอโทษค่ะ สมมุติว่าวันหนึ่งมี สามสิบ คิวเนี้ยค่ะ เขาก็จะล็อกเลยว่า เก้าโมงของใคร สิบโมงของใคร สิบโมงครึ่งของใครเงี้ยค่ะ ของสาวสตอได้คิวแรกค่ะทุกคนตอน แปดโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ไปถึงตั้งแต่ แปดโมงค่ะทุกคน แล้วก็นั่งรออยู่ในรถจนถึง แปดโมงสี่สิบนาทีค่ะ ก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ยื่นกะยื่นพาสปอร์ตกับจดหมายที่ทาง OFII ส่งมาให้นะคะ ให้กับ คนจัดคิวนะคะ ที่ประชาที่เคาน์เตอร์ค่ะ <coughs> ยื่นยื่นพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารเสร็จปุ๊บก็ ประมาณหนึ่งหรือสองนาทีค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียกเข้าไปตรวจ ปอดนะคะ ก็ถอดเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็ไปยืนพิงกับ จอจอจอเอ็กซเรย์นะคะ เพื่อเอ็กซเรย์ปอด แค่ครั้งเดียวประมาณไม่ถึงห้านาทีอยู่ข้างในค่ะทุกคน เสร็จเสร็จเรียบร้อยก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ออกมานั่งรอที่ ข้างนอกนะคะ ใช้เวลาประมาณห้านาทีไม่ถึง ห้านาทีได้ประมาณห้านาทีค่ะทุกคนในการถ่ายเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็ออกมานั่งรอ นั่งรอก็ประมาณห้านาทีค่ะทุกคน และเจ้าหน้าที่ก็เรียกไปรับฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ใบ รับรองที่ที่ตรวจตรวจเช็คปอดเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวต้องไป หาหมออีก อีกอีกอีกท่านหนึ่งนะคะ อยู่คนละที่ แต่ก็สามารถใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ใบรับรองตัวนี้ค่ะ ไปให้ทางหมอทางนั้นดูได้เพื่อออกเอกสารให้นะคะ เด็กสาวสตอก็ไปตามนัดนัดที่สองค่ะทุกคน แล้วก็ หมอท่านที่สองนะคะ คิวของสาวสตอได้ตอนสิบโมงครึ่ง ท่านที่สองซึ่งอยู่ห่างกัน ก็อยู่ห่างกันประมาณสิบกิโลได้มั้งประมาณนั้นนะคะ ก็ไปถึงไวเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ละที่ทำงานกันไวมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบคนไข้ไปแออัดนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะที่นี่เขาต้องนัดก่อน ถ้าไม่นัด ก็ไม่ได้เข้าหาไม่ได้ไม่ได้เข้าพบคุณหมอนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนจะต้องมีนัด ก่อน ต้องบอกว่าต้องนัดนะคะ ถ้าไม่นัดนี่ก็คือไม่ได้ละไม่ไม่ได้หาหมอไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน ที่นี่ถ้าสมมติว่า จะได้หาหมอโดยที่ไม่ต้องนัดก็คือต้องแบบอาการหนักมากเอ่อต้องแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ฉุกเฉินก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็นั่นแหละค่ะถึงจะได้เจอหมอจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบป่วยเป็นไข้หรือว่ามีอาการเจ็บท้องปวดท้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องนัดคุณหมอก่อนค่ะทุกคน ที่นี่เขาจะมีแบบการนัดคุณหมอแบบเดินเข้าไปที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลตามเวลานัดที่เรานัดได้นะคะ หรือบางบางครั้งถ้าสมมุติว่าเราไม่สะดวกที่จะไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิกหรือ หรือออฟฟิศที่ที่คุณหมอประจำอยู่นะคะ เราสามารถคุยกับคุณหมอผ่านกล้องได้ค่ะทุกคน ซึ่งสาวสตอเคยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า การคุยกับคุณหมอผ่านกล้องเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ให้ฟังกันนะคะว่าการมาอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ป่วยเนี่ย แล้วแบบ ไม่ได้นัดคุณหมอไม่ได้อะไรเงี้ยเราสามารถทำได้ไหมเนาะแล้วก็ ต้องถ้าจะต้องเข้าพบคุณหมอเราต้องทำยังไงบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะสาวสตอกำลังจะพาทุกคนนะคะไปดู ที่ร่องผักแล้วก็ไปดูที่เนินเขานะคะ ที่เป็นเนินเขาหลังสวนนะ ว่าเมื่อคืนมีหิมะแล้ว จะมีอะไร สวยๆให้เราดูไหม ไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนบนเนินเขาข้างหลังนั้นพอจะมีหิมะให้เห็นนะขาวๆส่วนฝั่งนี้ไม่มีนะ โอเคค่ะหลังจากออกไปดูหิมะ ที่สวนหลังบ้านมาแล้วนะคะก็มานั่งคุยกันต่อค่ะทุกคนเป็นไงคะ บรรยากาศหิมะขาวๆปกคลุมบนเนินเขาสวยไหมสวยไหมพอโดนแสงแดดแล้วจะสวยนะคะทุกคน สาวสตอชอบมากเลยตอนเช้าๆหลังจากที่ หิมะตกนะคะแล้วออกไปเจอแสงแดดมันจะเป็นแสงสวยๆนวลๆแล้วมีแบบประกายแวววาวอย่างเงี้ยค่ะ สวยดีค่ะทุกคน เรามาต่อกันเลยค่ะเรื่องเปิ่นๆนะ หลังจากที่ สาวสตอไปตรวจกับคุณหมอท่านแรกแล้วนะคะเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ปอดนะก็มาเจอคุณหมอท่านที่สองค่ะคุณหมอท่านที่สองก็ต้องนัดเหมือนเดิมก็คือได้คิวตอน สิบโมงครึ่งแต่เป็นวันเดียวกันนะคะเพราะว่าอยู่ที่เมืองคลามองเฟอองนะคะทุกคนสาวสตอ ออฟฟี่ของสาวสตออยู่เขตนั้นนะคะ ก็ ห่างกันจากคุณหมอท่านแรกประมาณสิบกิโลสิบกิโลนิดๆค่ะ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานค่ะสำหรับ เมือง เมืองเล็กๆเมืองชานเมืองแบบนี้นะคะก็ ไม่นานก็ถึงค่ะ สิบ นาที สิบห้า นาทีรถก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็ไปนั่งรอในรถเหมือนเดิมค่ะทุกคนกว่าจะได้เจอคุณหมอนะ เพราะว่าคิวของสาวสตอ สิบโมงสามสิบ นาทีก็คือ สิบโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ก็พอถึงเวลาใกล้เวลาก็สาวสตอก็เข้าไปค่ะทุกคน แล้วก็ยื่นพาสปอร์ต และยื่นฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ใบรับรองจากหมอท่านแรกนะคะ ให้กับทางอ้อแล้วก็จดหมายของ OFII ที่ที่ที่ส่งมาในอีเมลปริ้นออกมาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ยื่นไปให้ทางที่เคาน์เตอร์รับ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 เรื่องอะค่ะ ก็ไม่นานค่ะทุกคน ห้า นาทีเหมือนเดิมก็ได้เข้าเจอคุณคุณหมอค่ะ ก็ไปนั่งรอ ตอนที่สาวสตอไปนั่งรอคุณหมอท่านนี้ก็จะมีอ่าเขาเรียกยังไงอะมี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 ชาวต่างชาติอะค่ะที่เข้าไปรอคุณหมอแล้วก็ถือเอกสารจาก OFII เหมือนกัน ก็คือจะใช้เอกสารในการตรวจเอกสารในการเอ็กซเรย์แล้วก็ใบรับรองจากคุณหมอเนี่ยค่ะไปใช้ในการต่อเอกสารที่อยู่ที่นี่นะคะ จะสองปีสิบปีก็แล้วแต่ว่าใครจะอยู่นานแล้วหรือว่าได้เอกสารอะไรมาบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับสาวสตอค่ะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็มาแบบวีซ่าท่องเที่ยวนะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ในการต่อเอกสารอะไรค่ะ แต่ว่าจะใช้เอกสารตัวนี้สำหรับต่อวีซ่าของปีหน้าที่จะหมดนะคะ คือสาวสตอไม่ต้องกลับเมืองไทยไปต่อที่ที่ไทยค่ะวีซ่ารอบนี้นะคะ สามารถต่อที่นี่ได้เลย แต่ก็คือต้องใช้เอกสารเนี้ยค่ะ เหมือนที่บอกก็คือเอกสารการรับรองจากคุณหมอท่านแรกและก็ท่านที่สองนะคะ <coughs> ก็ฟิล์มเอ็กซเรย์ทีนี้อพอได้เวลาเข้าไปด้านในค่ะทุกคน สิ่งแรกเลยที่คุณหมอถามก็คือสูบบุหรี่หรือเปล่า ดื่มเหล้าหรือเปล่า ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าจะต้องให้ดูโชว์ฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ถือไปอะค่ะ ให้คุณหมอดู คุณหมอก็เลยบอกว่าอุ้ยปอดดีนะอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีรอยไม่มีด่างไม่มีดวงอะไรเลยอะไรเงี้ย คือปอดดีนะอะไรเงี้ย แล้วก็ตรวจคลื่นหัวใจ ตรวจชีพจรนะคะ ตรวจความดัน เจาะเลือด ตรวจเกล็ดเลือด เบาหวานอะไรก็แล้วแต่นะคะอ๋อ ไม่ใช่เบาหวานค่ะทุกคน พูดผิดขอโทษค่ะ ตรวจอะไรนะ ความดัน แล้วก็เจาะเลือดไปตรวจเกล็ดเลือดมั้ง เกล็ดเลือดมั้งคะจำไม่ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ตรวจหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรวจหัวใจนะคะ แล้วก็มีการสอบถามนิดๆหน่อยๆคุยกับคุณหมอ คุณหมอก็ถามตอนอยู่เมืองไทยรับวัคซีนมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่เมืองไทยเราตอนตั้งแต่เราเกิดมาเราก็รับวัคซีนมาตลอดเนาะทุกคน แต่ทั้งแบบปากกระจับทั้งวัคซีนอะไรอะ ไข้รากสาดน้อยเหรอ แล้วก็หลายอย่างอะวัคซีนที่เรารับรับมา แต่เราไม่เคยได้ใบรับรองเลยถูกไหมคะทุกคน ซึ่งพอมาอยู่ที่เนี่ย เขาอยากได้ว่าเอกสารตัวรับรองที่เราได้รับวัคซีนต่างๆมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะทุกคน ซึ่งมันไม่มีเนาะ ใครมีบ้างอะตอนตอนตั้งแต่เด็กๆที่เรารับเอกสารมา มาอยู่ที่นี่เราต้องใช้อะค่ะทุกคน แต่ว่า ถามว่าถ้าไม่มีสามารถต่อวีซ่าได้ไหม เห็นพี่ๆในกลุ่มสะใภ้ฝรั่งเศสบอกว่า อ่า ไม่ไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แต่สำหรับสาวสตออ่า ต้องไปฉีดค่ะทุกคน ที่นี่นะคะทุกคน วัคซีนแพงมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วที่คุณหมอ คุณหมอท่านที่สองหลังจากตรวจหลังจากคุยเสร็จนะคะ ก็แจ้งมาว่า ก็แจ้งมาว่าต้องฉีดวัคซีนตัวไหนบ้าง ซึ่งประมาณ ห้าหก ตัวเลยค่ะทุกคน เราฉีดมาแล้วจำได้แม่นมากเลยค่ะทุกคนว่าเราฉีดมาแล้วจากเมืองไทยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ ก็แต่เราไม่มีใบรับรองไม่มีใบใบ certificate อะค่ะไม่มีไม่มีใบรับรองตัวนั้น เราก็ต้องมาฉีดใหม่ที่นี่ จริงๆแล้ว ไม่ฉีดจะไม่ฉีดก็ได้เสี่ยงเอาว่าเราจะต่อวีซ่าได้ไหมใช่ไหมคะ แต่ผู้ชายค่ะทุกคนผู้ชายด้วยความที่ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานางบอกแบบนี้นะคะ ก็เลย จะพาไปฉีดค่ะ ซึ่งการพาไปฉีดวัคซีนเหมือนเดิมค่ะทุกคน ต้องนัดเหมือนเดิม ซึ่งสาวสตอนัดแล้วค่ะ นัดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปฉีดเดือนหน้านะคะ เพราะว่าคุณหมอ เอ่อ ผู้ชายไม่สามารถลาได้ช่วงนี้ เพราะว่าใช้เวลาใช้จะใช้เวลาตอนกลับไทยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว นางมีทำธุระก็เลย จะไปวันที่นางไปทำธุระ ซึ่งจะใช้เวลาลาแค่วันเดียวค่ะทุกคน ไม่อยากลาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะได้ไปฉีดเดือนหน้านะคะสำหรับวัคซีน หก ตัว แต่ว่าใน หก ตัวเนี้ยคุณหมอสามารถฉีดให้ได้ หนึ่ง เข็ม สามารถป้องกันได้ทั้ง หก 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 อย่าง หก หก ไข้ หก หก อย่างนะคะ วัคซีน หก ตัวรวมรวมอยู่ใน หนึ่ง หลอดนะคะ หนึ่ง เข็ม อ่า หนึ่ง เข็มค่ะ ไม่ใช่ หนึ่ง หลอดพูดผิด จ้ะ ก็ ก็คือประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ต้องรอเดือนหน้านะคะ กว่าจะได้ฉีดวัคซีน แล้วก็ เดี๋ยว จะสาวสตอจะมีคิว อ่า ต่อวีซ่า ก็คือช่วงมิถุนาค่ะทุกคน มิถุนากรกฎานะคะ เพราะว่าวีซ่าหมดเดือนกรกฎาค่ะทุกคน ต้องจองคิว เหมือนเดิมค่ะ ต้องจองคิวไปจอไปต่อวีซ่าสองเดือน สองถึงสามเดือนล่วงหน้านะคะ ซึ่งสาวสตอก็ อ่ากำลังเล็งๆอยู่ค่ะ ก็ลองตอนนี้ก็เปิดแล้วก็ อลองดูวันที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าสาวสตอไปกลับไทยแล้วก็จะกลับไปอีกทีนึงก็พฤษภากลางเดือนค่ะทุกคน ทีนี้เอกสารการลงทะเบียน OFII ของสาวสตอเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่กังวลมาอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องลงทะเบียนให้เสร็จให้แล้วเสร็จก็คืออมาถึงก็ลงทะเบียน OFII ค่ะ ลงทะเบียนเสร็จก็จะได้รับอีเมลยืนยันการลงทะเบียนพร้อมกับให้เราจ่ายเงิน สองร้อย ยูโรค่ะ เพื่อเป็นการ จ่ายค่าใช้จ่ายที่ OFII จะต้องส่งเราไปนะคะ เป็นค่าธรรมเนียมง่ายๆ ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมการลงทะเบียนค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็รอรออีกแล้วค่ะ รอจดหมายเพื่อส่งตัวเราไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจปอด ตรวจเลือด ตรวจหัวใจ ตรวจความดันอะไรก็แล้วแต่พาหะต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ หลังจากนั้นสำหรับคนที่ถือวีซ่าไทยระยะยาวประเภทอื่นที่ไม่ใช่เยี่ยมเยียนนะคะทุกคน ก็จะได้รับจดหมายเรียกให้ไปสัมภาษณ์ test ภาษา แล้วก็สรุประยะเวลาชั่วโมงการเรียนภาษาเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้บางคนก็จะมาเป็นจดหมายส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ บางคนก็จะได้มาเป็นอีเมลค่ะ เหมือนสาวสตอจะได้รับเป็นอีเมลนะ แล้วก็บางคนจดหมาย จะมาพร้อมกันคือคือจดหมายเรียกตรวจสุขภาพ แล้วก็เรียกไปสัมภาษณ์จะมาพร้อมกันนะคะ แต่บางคนก็ไม่พร้อม อันนี้เอาแน่เอานอนกับ OFII แต่ละเคสไม่ได้ค่ะทุกคนต้อง ต้องรอดูเป็นเคสเคส by เคส by เคสไปนะคะ บางคนอีเมลก็ได้รับเป็นอีเมล บางคนก็ได้รับอีเมลเดียวกัน บางคนก็คนละอีเมล ก็อันนี้ก็เป็นเคส by เคสเหมือนกันค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ ไปตรวจสุขภาพตามวันเวลาที่นัดกับคุณหมอไว้นะคะ แล้วก็กับทาง OFII ไว้นะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ถ้าต้องต้องตรวจต้อง test ภาษาทาง OFII จะเป็นคนแจ้งค่ะว่าเราจะได้โชคดีแค่ไหนจะได้เรียนกี่ชั่วโมง บางคนก็ได้ร้อยชั่วโมงสองร้อยชั่วโมงสี่ร้อยชั่วโมง max สุดหกร้อยชั่วโมงนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ว่าเรามีพื้นฐานมาแค่ไหนค่ะ OFII ก็จะสรุปแล้วก็ส่งไปเรียนให้ หลังจากนั้นก็ รอ รอเอ่อ OFII ส่งจดหมายมาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะต้องไปเรียนที่ไหนและเริ่มเรียนเมื่อไหร่ตารางเรียนเป็นแบบไหน เขาจะส่งตามมาให้ทีหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุปคร่าวๆนะคะสำหรับการมาอยู่การมาอยู่ฝรั่งเศสการมาใช้ชีวิตอยู่กับ ที่ฝรั่งเศสนะคะ เพื่อ เพื่อเพื่อบางคนเพื่อนๆคนไหน สนใจหรือว่ามีแฟนอยู่ที่ฝรั่งเศส หรืออยากมาทำงานฝรั่งเศส หรือมาเรียนที่ฝรั่งเศสเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้รู้ขั้นตอน อันนี้สาวสตอไม่ได้มีข้อมูลเป๊ะๆไม่ได้เป็นคนรู้เกี่ยวกับ การทำงานของ OFII นะคะทุกคน แต่ว่าอาศัยที่ตัวเองต้องใช้ต้องทำก็เลยต้องอ่าน ข้อมูลจากรุ่นพี่สะใภ้ฝรั่งเศสในกลุ่มนะคะ ก็เป็น guideline ได้ค่ะว่าเราสามารถ ใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสช่วงเริ่มต้นแบบไหนทำอะไรบ้างตอนไหนนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆในกลุ่มสะใภ้ฝรั่งเศสมากๆเลยค่ะทุกคน เพื่อเพราะว่าถ้าไม่ได้พวกพี่ๆรุ่นพี่สะใภ้ฝรั่งเศสในกลุ่มนะคะ ก็เหมือนงมเข็มค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนก็ ไม่ค่อยๆรู้เรื่องค่ะทุกคนเอาจริงๆบอกแฟนว่ารู้รู้ไหมต้องทำแบบไหนเขาก็ตอบมาอ๋อฉันไม่เคยมีภรรยาอยู่ต่างประเทศฉันถ้าการที่มาอยู่ฝรั่งเศสฉันไม่รู้ว่าก็ต้องเริ่มทำจากตรงไหนบ้างฉันก็ต้องค่อยๆหาข้อมูลเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้รู้ข้อมูลมาก่อนค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเริ่มหนึ่งนับหนึ่งด้วยกันทั้งสองทั้งคู่ค่ะทุกคนเพราะว่าสาวสตอก็เป็นครั้งแรกที่มาใช้ชีวิตในในในต่างเมืองนะคะต่างเมืองต่างแดนเนาะได้รู้ก็จะได้ได้รู้ได้ข้อมูลมาก็จากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์มาก่อนมาแชร์ให้ฟังค่ะทุกคนก็ขอบคุณพี่ๆสะใภ้ฝรั่งเศสไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน อ้อ เมื่อกี้พูดไว้ว่าจะมาเล่าประสบการณ์การหาหมอ การหาหมอที่นี่ใช่ไหมคะถ้าเราไม่สะดวกไป ไปที่คลินิกหรือไปที่โรงพยาบาลหรือไปที่ สถานที่ที่คุณหมอทำงานอยู่นะคะ ก็ทำได้โดยการที่ส่งเมลเหมือนเดิมค่ะทุกคนส่งเมลหรือโทรศัพท์นะคะ สำหรับสาวสตอรอบที่ผ่านมา ผู้ชายส่งเป็นเมลไปหาคุณหมอเป็นคุณหมอประจำของของผู้ชายอยู่แล้วนะคะหมอก็เลยส่งเมลกลับมาค่ะทุกคนบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้ วันนี้หรือวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะตามตามตามที่คุณหมอสะดวกคุณหมอจะแจ้งมานะคะ เดี๋ยวจะขอคอซูมค่ะทุกคนใช้ซูมนะคะ ใช้ผ่านซูมคอผ่านซูมนะคะวันนี้กี่โมงกี่โมงคุณหมอจะบอกรายละเอียดมาทั้งหมดนะคะแล้วก็แจ้ง ไอ ดี มานะคะ แล้วก็พอถึงเวลาตามนัดคุณหมอก็จะ คอค่ะคอมาหาเราคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะส่งใบเอกสารมาให้เพื่ออธิบายแล้วก็แจ้งชื่อยารายละเอียดยานะคะ มาให้เพื่อที่จะให้เราไปซื้อได้ที่ฟาร์มาซี นี่คือความสะดวกของที่นี่ค่ะทุกคน เราก็ปริ้นเอกสารตัวนั้นแหละค่ะทุกคนไปที่ฟาร์มาซีนะคะเพื่อซื้อยาตามที่คุณหมอสั่ง เภสัชที่นั่นเขาก็จะจัดยาให้ตามเอกสารที่คุณหมอสั่งแล้วก็เราก็จ่ายตังค์ซื้อยาปกติค่ะทุกคนเคก็คือนี่เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์หาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ในการใช้ชีวิตที่นี่นะ ก็ เผื่อเพื่อนๆมาอยู่ที่นี่แล้วจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลังนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ได้สาระจากคลิปนี้ของสาวสตอบ้างไหม อาจจะพูดกันยาว อาจจะพูดกันเยอะหน่อยนะ แต่ก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆรับฟังกันค่ะว่ามาฝรั่งเศสเป็นยังไง การลงทะเบียน OFII เป็นยังไง และมีขั้นตอนการปฏิบัติยังไงบ้างนะคะสำหรับการมาอยู่ฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะยาวนะคะ ก็ยังไงยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปนี้ของสาวสตอด้วยนะ เอาไว้อากาศดีกว่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสาวสตอจะพาไปทำคลิปกันข้างนอกนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ก็ดูบรรยากาศในบ้านไปก่อนนะคะ นั่งเมาท์มอยกันไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวสตอขอลากันไปก่อนค่ะ ลากันไปด้วยบรรยากาศบนโซฟาค่ะ ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยเนาะ เพราะว่าหนาวค่ะด้านนอกหนาวมาก แล้วก็ข้างในก็ตอนนี้เพิ่ง สิบเจ็ด องศาเอง นี่ขนาดจุดไฟไปแล้วนะคะ สักพักแล้วเนาะ หากใครชอบคลิปนี้ของสาวสตอนะคะ มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง ไม่ได้พาออกไปทำกิจกรรมข้างนอกก็คุยกันในบ้าน หากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวสตอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของสาวสตอในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาเวนโต เอาฮา